ที่เป็น P อันดับ 1 อันดับ 2 ลองฟังดูว่าตัวเองเนี่ยมีจุดแข็งอะไรใน P และมีจุดอ่อนอะไรใน P นะครับ P เนี่ยคำถามที่อยู่ในใจ แรงจูงใจของเขาเสมอคือเขากล้ายืนหยัดต่อสู้ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับนี่คือแรงจูงใจของเขา เราลองหาลูกเต๋าให้เจอได้ไหมคนที่เป็น P อ่ะ เจอแล้ว คนที่เป็น P เนี่ยอวัยวะเขาคือตานะครับตาเนี่ยเขาจะเห็นได้เร็วมากนะครับ ลูกเต๋าอยู่ไหนครับ ตรงนี้นะฮะ คนที่เป็น P หรือคนอื่นหาจุกนมเทียมให้หน่อยครับ
อะไรนะคะ
จุกนมเทียมครับ
อ๋อ
พี่หลิงเห็นเลยใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้นะฮะพี่หลิงเป็น P ป่ะฮะ
เป็นเลยนะ
เป็น P ไหมฮะอันดับหนึ่งเป็นอะไรฮะ
ใช่ค่ะ
นั่นเห็นไหม น่ากลัวมากนะฮะ
ทำไมเราไม่เห็น
อ่ะดูแพนด้าให้ผมหน่อย แพนด้าอยู่ไหนครับ ชมพู่เจอไหมโอเคใครเห็นแพนด้าอีกครับ แพนด้าอยู่ตรงนี้นะฮะนี่คือแพนด้านะฮะ คนที่เป็น P เราบอกแล้วว่าเขาควบคุมความคิดและการกระทำด้วยเจตจำนงหรือเจตนารมณ์หรือความตั้งใจก็แล้วแต่วิวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่มีอยู่ในใจเขาเสมอเนี่ย คนที่เป็น P จะถามอยู่เสมอว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับถูกต้องไหมนะครับ ลักษณะภายนอกของคนที่เป็น P เนี่ยนะครับก็คือ เหมือนที่เราบอกว่าเป็ดอะนะฮะ เป็นคนที่ไม่มีสีเทาครับเห็นทุกอย่างขาวและดำนะครับขาวและดำไม่ถูกก็ผิด นะครับไม่มีกลางนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่กับ P เราเข้าใจไหมครับว่าทำไม P ถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่ประนีประนอม นะครับเขาไม่ประนีประนอมนะครับเขามองอย่างเดียวว่าใช่หรือไม่ถูกหรือผิดเท่านั้นเองนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ถ้าเวลามาแต่ละ character เนี่ยเราจะพอบอกได้ไหมคะว่าแต่ละ character ยังไงเผื่ออย่างเป็นพวกน้องพวกร่วมงานเราจะได้รู้ character
เดี๋ยวเรารวมกัน
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามารวมกันนะครับเพราะข้อมูลทั้งหมดเนี่ยต้องเก็บไว้ที่พี่คีว่าพี่จะได้รู้ด้วยว่าเราแชร์กันด้วยนะว่าน้องๆแต่ละคนอันนี้ให้ทำกันเองนะฮะ
โอเค
ได้ครับน้องมนครับพี่ขอน้ำให้พี่สักแก้วก็ได้ครับแก้วใหญ่ๆก็ได้ครับขอบคุณครับ คนที่เป็น P เนี่ยชอบเป็นคนทำอะไรใหม่ๆไม่ชอบอยู่ในกรอบเกลียดที่สุดเลยนะครับที่ต้องวางเข้าอยู่ในกรอบ คนที่เป็น P เนี่ย ถ้าให้เขาทำอะไรเนี่ยเดิมๆนะครับสมมติให้เขารักษาระบบเนี่ยเขาจะทำอยู่ 2-3 อย่างคือ 1 เขาจะรื้อมันนะ 2 เขาจะเปลี่ยนมัน 3 เขาจะไม่ทำอะไรเลย นะครับเขาจะไม่ยุ่งกับอย่างอื่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น P เนี่ยถ้าให้อยู่ในงานเนี่ยต้องเป็นงานที่ให้เขาได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะให้เขาได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ คิดไวพูดไว คิดปั๊บ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น P เนี่ยออกเลยนะครับ ไม่เคยเก็บเป็นกลุ่มที่ เขาเรียกเป็นกลุ่มที่คิดด้วยการพูดมีอยู่2กลุ่มคือ P และก็ E นะฮะคือมักจะพูด มีอะไรเนี่ยแสดงออกเลย คนที่เป็น P จริงๆอ่านง่ายมากครับเพราะว่ารู้สึกอะไรก็พูดเลย เห็นอะไรไม่ชอบบอกเลยนะครับนะฮะ เรดาร์ของคนที่เป็น P แต่ละ type จะมีเรดาร์อยู่นั่นคือเสาอากาศเนาะเสาอากาศ คนที่เป็น P เสาอากาศก็คือตัดประเมินครับไม่ใช่ตัดสินประเมินและตัดสินคำว่าประเมินและตัดสินหมายความว่า ผมมีน้องเป็น P หลายคนผมถามว่าเวลาผมจะไปกินข้าวผมจะถาม P ก่อนเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอร่อยแถวเนี้ย เพราะ P เนี่ยเวลาเข้าไปที่ไหนเขาจะประเมินก่อน ถ้าร้านนี้อร่อยเขาบอกอร่อยร้านนี้ไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะฮะเพราะฉะนั้น P บอกเลยเนี่ยร้านนี้พี่เดียไปร้านนี้อย่าไปร้านนู้นเนี่ยแสดงว่าอร่อยแน่นอนอย่างเงี้ยนะฮะ
เชื่อไม่ได้
อะไรนะ
เชื่อไม่ได้เพราะบางคนชอบหวานแต่ว่า
เชื่อ
taste ก็ไม่เหมือนอยู่ดี
<laughs> จริงเนาะถ้าพูดถึงความอร่อยใช่ไหมฮะนะฮะแต่เรดาร์ของเขาเพราะฉะนั้นเวลาถามว่าถ้า P ทำงานกับเรา นะครับเราต้องเข้าใจเขาว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยฝังให้เขาไว้ เวลาที่เขาเห็นงานของเราเขาจะไม่มาถามว่าเขาจะไม่พูดว่าเขาจะไม่แบบแนะนำแต่เขาจะบอกอันนี้ผิดอันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนี้ถูกผมมีเจ้านายคนหนึ่งที่เป็น P นะฮะ P สูงมากๆและเป็นคนที่ไม่ใช่คริสเตียนด้วยตอนที่ผมไปอยู่ปูนเนี่ย ดุมากๆครับนะฮะเวลาที่ผมไปนั่งอยู่แกนี่ผมเกรงมากเลยผมวางกระดาษเอกสารที่ผมพิมพ์ให้แกเสนองานให้แก วางไว้หน้าผมแกนั่งอยู่ตรงข้ามผมแกคุยโทรศัพท์กับเพื่อนแกปากกาแดงวงครับ ทั้งที่กระดาษเนี่ยกลับหัว แต่แกวงผิดไปเลยครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไล่ไปแก้ไวมากครับเพราะเขาประเมินและตัดสินได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีศีลธรรมสูงนะครับเขาจะรู้สึกแย่มากที่เห็นคนอื่นทำผิดหรือทำบาปโดยเฉพาะตัวเองนะครับเป็นคนที่มาตรฐานสูงเพราะฉะนั้นมีความรู้สึกมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะตัวเองถ้าตัวเองทำอะไรผิดหรือล้มเหลวเขาจะรู้สึก เสียใจมากนะครับเรื่องนี้นะครับ เก่งในการหาจุดบอด เวลาประชุมกันเนี่ยในที่ประชุมเนี่ย ถ้าไม่มีพีเกิดอะไรขึ้น สมมติเราประชุมแผนงานของปีเนี่ย ถ้าเราจะใช้พีให้เกิดประโยชน์เราต้องเอาพีมานั่งอยู่ในที่ประชุมเพราะพีจะเป็นคนบอกว่าแผนการนี้รูรั่วอยู่ตรงไหน ถ้าทุกคนเฮกันไปหมดแต่มีพีเขาจะไม่ยอมนะครับถ้าเขาเห็นจุดบอดในเรื่องไหนเขาจะพูดทันทีเขาจะไม่เก็บไว้เพราะนี่คือของประทานของเขาที่พระเจ้าให้เขามา บางครั้ง คนอาจจะไม่ชอบพีเพราะบางครั้งเนี่ย หลายครั้งที่เราสมมติเราประชุมกันเรากำลังคิดนโยบายใหม่ๆมาเนี่ยทุกคนเห็นด้วยกันหมดแต่พีเป็นคนเดียวที่เห็นจุดบอดเนี่ยพีจะเป็นคนที่ยกมือแล้วบอกว่าไม่ดีไม่เห็นด้วยแล้วหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยทำไมเขาแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วนี่คือของประทานที่พระเจ้าใช้เขาคือให้เขาเห็นรูรั่วนะครับให้เขาเห็นจุดบอดขององค์กรของทีมของแผนต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจพีหน่อยเราจะรู้สึกว่านี่คือเขาทำหน้าที่ของเขานะครับเราไม่ต้องไปรู้สึกว่าทำไมต้องต่อต้านทำไมต้อง นึกออกไหมฮะแต่ว่านี่คือการที่เขาทำหน้าที่ของเขาเท่านั้นเองนะครับ เหมือนกันครับเขาแยกแยะดีชั่วรวดเร็วนะครับแล้วเกลียดความไม่ยุติธรรมที่สุดนะครับเหมือน C นะฮะของตัวนี้นะครับ P เนี่ยเนื่องจากเขามีตาเป็นอวัยวะเนี่ยเพราะฉะนั้น ความสามารถอันนึงของเขาเนี่ยสมมุติเขาเรียนเรื่องนี้ไปเนี่ยเขาอีกหน่อยเขาจะเป็นคนที่เก่งมากในการมองคนว่าคนคนนี้อยู่ไทป์ไหน เพราะว่าเขามีตานะผู้เผยพระวจนะเนาะเขาจะรู้อย่างมีความอย่างรู้มีเซนส์มากกว่ากลุ่มอื่นนะครับ P จะมีเพื่อนน้อยเพราะอะไร ส่วนใหญ่เพื่อน P เนี่ยนะครับพระเจ้าเนี่ยสร้างให้เขา มีเพื่อนน้อยและบางคนไม่มีเพื่อนเลยนะฮะโดดเดี่ยวมากเลยนะฮะแล้วส่วนใหญ่ P ไม่มายด้วย คือ P ก็ไม่แคร์ด้วยไม่ใช่ว่าแคร์นะครับคือชินมากกับการอยู่คนเดียวนะครับพี่หลิงใช่ไหมครับเห็นพยักหน้าอย่างเดียวเลยคือเราคิดว่าสงสารเขาเลยเขาอยู่เดียวไม่เพราะจริงๆแล้ว P เป็นคนที่ถูกแยกออกมาเสมอนะฮะเหมือนเลวีพระเจ้าจะแยกเขาผู้เผยพระวจนะส่วนใหญ่ในพระคัมภีร์มีเพื่อนไหมเราเห็น เดินลำพังทั้งนั้นเลยนะครับส่วนใหญ่เขาต้องฟังใครครับ ใช่ฟังแต่พระเจ้าแล้วเวลาเขาพูดไปไงแรงไหม แรงเพราะเขาได้รับสารนี้มาจากใคร จากพระเจ้านะครับ แต่ P เนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างและสปอร์ตมากนะครับแต่กับคนที่ชอบ แล้วให้ไม่อั้น นะครับถ้าชอบนี่ให้เละเทะเลยแล้วบางครั้งให้จนแบบว่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ว่าคนคนนั้นหลอกเขาหรือเอาเงินเขาไปใช้ไม่ถูกต้องเนี่ย P จะกลายเป็น นึกออกไหมฮะ นะครับ จะแต่เป็นคนใจกว้างแต่ต้องขออนุญาตบอกว่า P ใช้เงินใจกว้างไม่เป็นเพราะใช้ให้ไปเรื่อยไม่รู้ว่าเงินไปให้ไปทำอะไรแต่ถ้ารู้สึกดีให้อย่างเดียวนะครับซึ่งตรงข้ามกับ G G จะให้อะไรต้องรู้ว่าเกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะ เป็นคนชิปเกียร์เร็ว นะฮะชิปเกียร์เร็วมากสมมติอยู่เลนนึงเนี่ยขับรถเนี่ยอยากขึ้นขวาบางทีไม่เปิดไฟเลี้ยวขวานะขึ้นเลยอะไรเงี้ยนะฮะ เป็นคนที่เร็วผมมีเพื่อนเป็นพีหลายคนคิดเร็วเราเนี่ยไม่ทันเขานะครับ เวลาเราความคิดของคนที่เร็วที่สุดในไทป์ทั้ง7เนี่ยคือพี เวลาพีมองอะไรแล้วก็ตัดสินใจได้เร็วมากนะครับเปลี่ยนเร็ว เป็นคนอย่างที่บอกครับพออยู่คนเดียวชอบอิสระแต่แข่งขันสูงนะครับไม่ยอมใครง่ายๆนะครับ แล้วเป็นคนที่มาตรฐานสูงบอกละทำอะไรก็ต้องทำให้ดีจริงจังจริงจังมากนะครับคนที่เป็น P นะครับ ผมจะพยายามดูว่าไหนนะสำคัญที่สุดนะครับคนที่เป็น P เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ต้องการ ทิศทางหรือวิสัยทัศน์ชัดเจน ถ้าไปอยู่ในที่ที่ไม่มีวิสัยทัศน์ เขาอยู่ไม่ได้ สมมุติผมบอกว่าเราทุกคนลงเรือสำราญไปเที่ยวกันเนี่ยผมจ่าย ล่องเรือไปเรื่อยๆนะครับกินฟรีอยู่ฟรีมีอะไรหมดเนี่ย อยู่สักวันสองวันพีเนี่ยจะทนไม่ไหวละแล้วพีจะไปเคาะห้องกัปตันว่ากัปตันตกลงจะไปไหนเนี่ยกัปตันบอกอ๋อไม่เขาจ้างมาล่องเรือเล่นเฉยๆไม่รู้จะไปไหนพีจะเป็นคนที่ทนไม่ได้ต้องยอมเอาเรือเล็กออกจากฝั่งนะครับไปไหนก็ได้แต่ขอให้ออกแต่ขอให้มีทิศทางจะไปนะครับเพราะว่าเขาต้องการความชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในที่ที่ไม่มีทิศทางหรือคุยกันไม่มีทิศทางเนี่ยคนที่จะคับข้องใจจะเป็นพีมาตรฐานสูงมากลูกชายผม คนโตเป็นพี แทบไม่ต้องเตือนเขาเรื่องศีลธรรมเลยนะครับ แทบไม่ต้องไปบอกเขาด้วยซ้ำว่าอะไรผิดอะไรถูกเพราะเขามีมาตรฐานสูงของเขามากแต่เรื่องอื่นอีกเรื่องนะฮะแต่มาตรฐานนี้สูงมากถ้าพ่อฝ่าไฟแดงนี่ตะโกนเสียงดังมากในรถอ่ะพ่อพ่อไฟแดงตอนมันเป็นเด็กน่ะคิดดูตกใจเลยครับ ตั้งแต่นั้นมาไม่กล้าเลยฮะกลัวลูกด่านะฮะ แล้วก็เขาไม่สนความสัมพันธ์คือสนแต่ไม่สนเท่ากับความจริงของพระเจ้า ให้แลกได้เนี่ยนะครับแม้ทะเลาะกับเพื่อน แต่ต้องขอพูดความจริงนะครับคนนี้เป็นพีนะฮะ นึกไหมมีคนใกล้ตัวอยู่เป็นพีบ้างไหม พีส่วนใหญ่เท้าข้างหนึ่ง 80% อยู่กับอนาคตนะคิดไปถึงอนาคตละ มี 20% เท่านั้นที่อยู่กับปัจจุบันนะฮะสมมติผมกับวาดเนี่ยอยู่ด้วยกันที่เชียงใหม่เราจะย้ายบ้านไปกรุงเทพเนี่ย วันนี้เราอยู่เชียงใหม่ถ้าวาดเป็นพีเนี่ย พอบอกว่าเราย้ายไปกรุงเทพเนี่ยวาดหัวเนี่ยไปอยู่ที่กรุงเทพละ คิดวางแผนละจะไปนู่นไปนี่ยังไงดีแต่ผมเนี่ยยังกำลังคิดอยู่เลยว่าจะไปเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะฮะพีจะเร็วมากอยู่กับวันพรุ่งนี้เสมอ เป็นคนที่มีช่องว่างอารมณ์สูงมากนะครับเวลาเศร้าก็เศร้าสุด ดีใจก็ดีใจสุด และกว้างมากนะครับกว้างมากนะครับเหมือนเปียโนอ่ะ77 คีย์อย่างเงี้ยนะครับพีจะมีอารมณ์แบบ เยอะมากนะครับเวลาดีใจเห็นความสำเร็จหรือเห็นชัยชนะของพระเจ้าก็แบบโหยเฉลิมฉลองใหญ่โตแต่เวลาที่เห็นงานของพระเจ้าหรือเห็นคนทำบาปก็จะตกลงมาอย่างเงี้ยเลยนะฮะสุดขั้วหน่อยนะครับ พระเจ้าเรียกเขาเป็นนักอธิษฐานวิงวอนเพราะ เขาจะเห็นอะไรแล้วเขาอย่าเพิ่งรีบพูด กลับไปอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนนี่คือวิธีการป้องกันพีนะครับ เป็นคนที่พีเนี่ยหลายคนถ้าไม่แน่ใจอย่างพี่หลิงเนี่ยพีส่วนใหญ่จะเจอกับความยากลำบากมาก่อนในชีวิต และส่วนใหญ่เป็นความยากลำบากที่คนไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าพระเจ้าให้เกิดขึ้นกับพีเท่านั้นเพราะว่าพีเนี่ยจะต้องเป็นคนสังเกตว่าผู้เผยชนะในพระคัมภีร์เนี่ยคนไหนกล้าขึ้นไปพูดกับกษัตริย์ได้สังเกตว่าพระเจ้าเตรียมชีวิตเขายังไง โหดมากนะฮะ แต่ว่าเพราะว่าเขาจะต้องทำงานแบบนั้นเนี่ยฮะนะฮะ ส่วนที่เป็นสิ่งที่ P ต้องระวังนะครับหรือ P ลบนะฮะก็คือ1เมื่อเขาเป็นคนเร็วในการตัดสินเนี่ยเขามีแนวโน้มในการตัดสินคนอื่นได้เร็วและพูดจาเนี่ยขวานผ่าซาก P ไม่มีวาทศิลป์นะฮะนอกจากว่าเขาเติบโตในเรื่องนี้ก็สังเกตว่าเขาจะพูดตรงไปตรงมาและหลายครั้งคนรับไม่ได้โดยเฉพาะกลุ่มไหนครับกลุ่มบนหรือกลุ่มล่าง ใช่กลุ่มล่างเมื่อเจอ P เนี่ยส่วนใหญ่จะเสียใจหมดเลย แล้วคนกลุ่มล่างเนี่ยเวลา P พูดเนี่ยเขาพูดตามสิ่งที่เขาเห็นเขาติตามที่เขาบอกแต่คนส่วนล่างเนี่ยจะ take it personal คือจะเอามาเป็นเรื่องส่วนตัว จะรู้สึกเหมือนโดนจู่โจม ตัวเองมากกว่าแต่พีไม่สนครับพีมองแต่เนื้อหาหรือข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเวลาเราทำงานกับพีเนี่ยหรืออนาคตเนี่ย ถ้าเราเข้าใจพีเนี่ยเราฟังก็พอละนะครับไม่ต้องรู้สึกว่าไปกระทบใจของเรานะครับแล้วพีเป็นคนเร็วเป็นคนเห็นแต่ถูกผิดหลายครั้งลืมชมเชยในความสำเร็จของคนอื่นนะครับ แล้วก็กดดันคนอื่นโดยไม่รู้ตัวพุชคนอื่นโดยไม่รู้ตัวพ่อแม่หลายคนที่เป็น P เนี่ยนะครับถ้าไม่เข้าใจตัวเองแล้วไม่รู้ว่าจุดอ่อนของ P คืออะไรเนี่ยหลายครั้งทีเดียวที่ เขากดดันลูกกดดันคนอยู่รอบข้างนะครับให้เติบโตนะฮะ P เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมากนะครับใน type หนึ่งเลย แล้วก็ไม่ทนกับความคิดเห็นที่แตกต่างถ้าเป็นลบนะฮะเพราะเขามองว่าตาเขาเนี่ยเห็นและถูกที่สุดแล้วแต่จริงไหมครับว่าเราเห็นทุกอย่างแล้วเป็นอย่างนั้นไม่จริงนะครับแต่ว่า P เขาจะมั่นใจมากเพราะฉะนั้นถ้ามุมมองที่ต่างเขาจะเถียงจนกว่าที่จะชนะเลยนะฮะถ้าเป็นลบนะฮะ คำว่าห่วงกังวลต่อภาพพจน์ของตัวเองนี่ไม่ใช่เรื่องหน้าตานะแต่เขามักจะคอยสำรวจตัวเองเสมอว่าตัวเขาเนี่ยนะครับ คือเขาจะมองหาแต่จุดบอดของคนอื่นและตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะคอยเช็คตัวเองตลอดเวลาเกี่ยวกับ ตัวเองนะครับ ลักษณะฝ่ายวิญญาณของ P นะครับมาดูสั้นๆด้วยกันนะครับ P เนี่ยเปรียบได้กับวันทรงสร้างวันแรกนะครับวันการทรงสร้างวันแรกเนี่ยพระเจ้าสร้างฟ้าสวรรค์แล้วก็แยกออกมาจากความว่างเปล่านะครับ พระวิญญาณเคลื่อนอยู่เหนือน้ำนั้น ภาพวันทรงสร้างของ P เนี่ยนะครับ พระเจ้าแยก เกิดความสว่างแยกคืนและวันออกจากกันนะครับ เป็นลักษณะของ P เหมือนกันก็คือว่า P เป็นคนที่ รู้จัก หลักการในการออกแบบของพระเจ้า ซึ่งคนที่เป็น P เนี่ยผมอยากจะหนุนใจมากๆว่าพระเจ้าจะใช้เรามากในการจะช่วยเหลือคนอื่น P เนี่ยจะทำงานได้ดีกับคนที่แตกสลายคนที่จิตใจแตกสลายกับผู้นำเพราะ P เป็นคนเดียวที่กล้าพูดตรงกับผู้นำได้นะเพราะฉะนั้นผมอยากจะหนุนใจว่า P เนี่ยกลุ่มลูกค้าที่ดีที่สุดของเราเนี่ยคือผู้นำ แล้วก็ ผู้ที่มีความแตกสลายเพราะ P จะเป็นคนที่ช่วยเขาหนุนใจเขาให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ บอกเขาได้ว่าจริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยมองคุณยังไงและออกแบบคุณไว้ยังไงแล้วทำให้เขาเติบโตนะครับ พีเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่จะต้องทนกับการที่เพราะว่าวันการทรงสร้างเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยเนาะเป็นคืนและวันอย่างเดียวมันเงียบมากเลยพีจะต้องเป็นคนที่เรียนรู้บางครั้งรู้สึกเหมือนกับว่าพระเจ้าอยู่ไหน แต่หลายครั้งพระเจ้าก็ทดสอบพีแบบนั้นด้วยนะครับเขาสามารถจะผ่านฤดูกาลแบบนี้ไปได้นะครับ พระเจ้าของพีเนี่ยชื่อตัวแรกเนี่ยที่เราเห็นในชีตคือชื่ออะไรเยโฮวาอะไรครับยีเรใช่ไหมครับนี่เป็นพระเจ้าของพีคือพระเจ้าของการจัดเตรียมนะครับ พีเนี่ยเป็นคนตั้งใจมีมาตรฐานสูง แล้วก็คิดไวทำไวหลายครั้งพีเนี่ยชอบทำเองครับไปแก้ปัญหาคนอื่นด้วยตัวเองแต่พระเจ้าบอกว่าเฮ้หยุดนะครับ พระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมไม่ใช่จัดเตรียมอาหารนะแต่พระเจ้าเป็นคนจัดเตรียมชีวิตของคนคนนั้นแผนงานเป็นของพระเจ้าเพราะพีเนี่ยอย่าใจร้อน รอคอยพระเจ้าก่อนนะครับนี่คือภาพ ของการจัดเตรียมของพระเจ้านะครับ ทุนตั้งต้นหมายความว่าตั้งแต่เด็กมาเนี่ยนิสัยหนึ่งที่เด่นชัดของพีมากก็คือ เป็นคนที่มีความเชื่อและไม่ค่อยกลัวอะไร ไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะพี่หลิงกลัวสัตว์อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
กลัวงู
บอกกลัวงูยังกลัวอยู่นะครับ <laughs> แต่ส่วนใหญ่พีเนี่ยโอ้ยกล้ามากเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถึงไม่กลัวเลยจะพูดอะไรออกมา
กลัวเหรอทำไมเห็นตีหัวมันแบะเลยอะ
เนาะ กลัวแต่ตีใช่ไหม
กลัวแบบ
กลัวมากใช่ไหมนะฮะ
เละเลยค่ะ
ผมนี่เห็นงูเนี่ยนะ งูงูน้อยปรากฏว่าคนที่ตีคือเมียผมครับ เอาจอบตีผมยืนเชียร์อยู่ข้างหลัง นะฮะ ภรรยาผมเป็น A T แล้วก็ P นะตัวที่3นะฮะ P เนี่ยในพระพลาเนี่ยเมื่อเราเข้าไปในพระพลาเนี่ย มีอยู่7อย่างในพระพลาเนาะ P เป็นตัวแรกในพระพลาตัวแรกก็คือตัวที่เรียกว่าเป็นแท่นบูชา เอาไว้ทำหน้าที่ชำระให้สะอาด และก็ทำหน้าที่เฉลิมฉลองเหมือนภาพของพีฮะนะครับ พีเนี่ย นะครับเขาทนไม่ได้กับความบาปนะครับเขาเห็นคนทำผิดไม่ได้นะครับ การทรงเรียกของพีเนี่ยผมอยากจะหนุนใจคนที่เป็นพีนะวันนี้ รู้ไหมครับว่าพระเจ้าใช้เขาเพื่อฟื้นฟูคนอื่นให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมแล้วก่อร่างเขาขึ้นใหม่แล้วปลดปล่อยเขานะครับให้เขากลับมาอยู่ในการทรงเรียกของพระเจ้าได้อีกครั้งหนึ่งผมหนุนใจพีนะครับพีที่แย่คือพีที่ติอย่างเดียว พีที่ดีขึ้นมาหน่อยคือพีที่ติแล้วก็บอกว่าควรแก้ไขอะไร พีที่ดีที่สุดคือพีแบบนี้ครับคือเห็นเขาไม่ติแต่ช่วยเขาก่อร่างขึ้นใหม่นะครับ ผมมีเพื่อนที่เป็น P บวกที่เติบโตน่ารักหลายคนมากนะครับนะฮะ P ที่เติบโตแล้วนะครับ แต่ P จะเติบโตได้ต้องผ่านอุปสรรคเหล่านี้ครับนี่คือ battlefield ของเขาคือ P เนี่ยชอบขมขื่นอยู่ในใจ เวลาโกรธเสียใจเกลียดเนี่ย เก็บนะฮะไม่ค่อยปล่อยออกมาแล้วหลายครั้งมีความขมขื่นอยู่ในใจเสมอนะครับ และเขามักจะเจอเรื่องหนักๆนะครับเจอเรื่องร้ายๆนะครับเพราะฉะนั้นความขมขื่นใจเนี่ยเป็นอุปสรรคอันหนึ่ง แล้วเวลาเขาทำผิดเนี่ย เขาจะให้อภัยตัวเองยากไม่รู้เพราะอะไรนะฮะ ลูกชายผมเนี่ย พาไปหาหมอ คือแดเนียลเป็น ADHD แล้วก็ มีออทิสติกนิดๆนะครับปรากฏว่า หมอเนี่ยเรียกพ่อเข้าไปคุยก่อนเสร็จแล้วก็เรียกแดเนียลเข้าไปคุยด้วยหมอเนี่ยแล้วผมรู้ว่าลูกเป็น P ใช่ไหม พอผมเข้าไปรอบที่2หมอบอกว่าแดเนียลเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่เหมือนเด็กคนอื่นนะคะเขาจะมี standard สูงถูกต้องเขาเป็น P แล้วสังเกตว่าเวลาที่เขารู้ว่าจริงๆไม่มีใครว่าเขาพ่อแม่ไม่ดุเขาแต่เขาจะรู้สึก guilty คือรู้สึกผิดเองเพราะว่าเขาอะวาง standard ตัวเองไว้สูงแล้วพอทำไม่ได้เนี่ยเขารู้สึกไม่ดีเขาเลยว่าคุณหมอบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องพยายามชมเชยเขาพยายามให้เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาทั้งที่พ่อแม่ไม่ได้ว่าไม่ได้กดดันเลยนะแต่เขารู้สึกผิดเองเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะของเขาพีบางคนนอกจากเป็นคนที่ชอบแก้ปัญหาไงเก่งในการมองไวในการคิดพูดแล้วก็แก้ปัญหาเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเห็นคนอื่นทำอะไรเนี่ยแล้วพระเจ้าให้เขาเห็นบางอย่างในปัญหาคนคนนั้นเนี่ยพีบางครั้งรีบเกินไปจะเข้าไปแก้ไข ซึ่งกำลังจะบอกว่าพีต้องเรียนรู้ที่จะรู้ว่าส่วนไหนที่พระเจ้าเรียกให้ทำส่วนไหนเรียกให้แก้ส่วนไหน ต้องปล่อยให้พระเจ้าเป็นคนทำนะครับ เนี่ยคาดหวังตัวเองสูงเพราะมีศีลธรรม standard สูงมากนะครับสังเกตตั้งแต่เด็กเลยนะครับ งั้นคนที่อยู่กับเป็นพีเนี่ยต้องระวังหน่อยเพราะเขามี standard ที่สูง นะครับเราเองก็ต้อง ปรับตัวในการทำงานกับเขานะครับ คุณค่านี้เนี่ยหมายความว่า เราอะแต่ละคนเนี่ยจะมีคุณค่าเนี่ย จากบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันจะได้คุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเนี่ยคือคุณค่าที่ผิดและปลอม คุณค่าของพีที่ปลอมเนี่ย เขาบอกว่าเขาได้มาจากการที่เขารู้สึกว่าเขาสามารถจะแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้ แต่จริงๆแล้วคุณค่าที่แท้จริงของคนเราอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่พระเจ้าเท่านั้นแต่ปัญหาคือหลายครั้งพอเรามีของประทานดีเนี่ยเราใช้ของประทานนั้นจนกลายมันเป็นคุณค่าของเราเองอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือการให้คุณค่าตัวตนที่ผิดของ P นะฮะ P 3ระดับที่ผมพูดไปแล้วนะครับ P ที่เก่งที่สุดคือ P ที่เติบโตที่สุดคือเข้าใจการทรงเรียกละนะฮะ P เนี่ยทำงานได้ดีต่อเมื่อ คนเนี่ยให้ค่ากับความคิดเห็นที่เขาพูด ว่ามีผลกับองค์กรมีผลกับทีมยังไง P ส่วนใหญ่ไม่ทำงานอะไรที่ไม่ท้าทายงั้นส่วนใหญ่ให้ทำงานที่แลกกับอุดมการณ์เขาจะชอบมากผิดถูกสิทธิสตรีสิทธิมนุษยชนนะครับ Human Traffic คนส่วนใหญ่เนี่ยที่แรงๆแล้วก็แบบลุยๆเนี่ยนะครับประท้วงข้างหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เป็น P ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมคิดว่าใครนะ น้องอะไรนะเพนกวินเนี่ย น่าจะเป็น P เหมือนกันนะครับ ไม่กลัวแม้กระทั่งความยากลำบากแต่ขอความถูกต้องไว้ก่อนเนี่ยนะครับแล้วต้องทำงานอยู่กับคนที่เข้มแข็งเพราะฉะนั้น P เนี่ยครับถ้าเรามี P ตัวที่1ตัวที่2เนี่ยเวลาเจอหัวหน้าเลือกหัวหน้าที่เป็น A ให้ได้ เพราะหัวหน้าจะไม่สนใจการติของเขาเลยสนใจแต่ว่าคำติของเขาจะไปถึงเป้าหมายได้ยังไงถ้าลองนึกภาพว่า P มีหัวหน้าเป็น C เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ย ใจละลาย
อันนี้คือการประยุกต์ใช้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็น C เหมือนกันถ้าวันนี้เราเป็น C เราเพิ่งรู้ว่าเรามีลูกน้องเป็น P อย่างเงี้ย เราเองจะต้องปรับตัวยังไง เราต้องไม่ take it personal แล้วเราจะต้องไม่แบบ เราต้องไม่อินกับการติเขามากขึ้นแต่ฟังการติเขาให้ดีนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เป็น P ไม่ชอบสื่อสารหลายขั้นตอนเวลาเขาเห็นอะไรผิดเนี่ยเขาอยากจะเข้าไปหาผู้นำได้โดยตรงเพราะฉะนั้น หลายครั้งที่ผมเป็น HR เนี่ย แล้วส่วนใหญ่เวลาเราออกนโยบายอะไรใหม่ๆมาเนี่ยแล้วมีคนมาเคาะประตูเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น P มาก่อนว่าพี่เดียรู้ไหมทำอย่างเงี้ยมันกระทบกับใครพี่เดียทำอย่างนี้รู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันไม่ work เนี่ยเขาจะกล้าพูดทันทีนะครับสิ่งที่เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจ P เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้น้องคนนี้ทำไมดูมันแบบแรงนะดูทำไมแบบว่า แต่จริงๆพอเข้าใจเขาปั๊บเนี่ยเราฟังนะครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่เขาเห็นนะครับเรารู้รั่วบางอย่าง ต้องอยู่ในสังคมที่คนรับได้กับการพูดตรงไปตรงมา P หลายคนชอบทำงานกับคนต่างชาติมากกว่าคนไทยด้วยกันเองเพราะว่าคนต่างชาติพูดได้ตรงกว่านะครับพอเจอคนไทยก็ต้อง มีอะไรนะต้องมีศิลปะพอสมควรอะไรเงี้ยนี่คือฟังจาก P หลายคนพูดมานะฮะ เวลาจะสื่อสารกับเขาต้องตรงครับอย่าอ้อม P รำคาญไม่ชอบนะเพราะ P ไวมากนะฮะต้องพูดด้วยความเชื่อมั่นจริงจังจริงใจนะครับแล้วต้องจริงจังกับสิ่งที่เขาคาดคะเนล่วงหน้าเขา gift ของ P เนี่ยคือการมองเห็นอันตรายล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องติไว้ก่อนเขาเห็นรูรั่วไว้ก่อนงั้นคนที่เป็น P เนี่ยเวลาเราอยู่ด้วยถ้าเขาเตือนว่าเฮ้ยระวังนะ เขาจะมีเซนส์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันตรายล่วงหน้าต้องรีบป้องกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อเขานะครับต้องฟังเขาไว้นะครับ ให้รู้ว่า P เนี่ยบางคนเนี่ยเขาได้พูดละเขาได้บอกแล้วว่าเขาเห็นอะไรเนี่ยเขามีความสุขละแล้วเขาเห็นว่าคนนั้นฟังเขาแล้วเอาสิ่งที่เขาแนะนำเนี่ยไปลองพิจารณาก็พอนะครับแม้จะไม่เกิดขึ้นก็ตามนะฮะ P ในพระคัมภีร์มีหลายคนมากนะครับ สังเกตว่าโยนาเนี่ยพระเจ้าใช้เขาไปปั๊บเขาทำไงครับตัดสินก่อนเลยว่าเมืองนี้ไม่ต้องไปแล้วปล่อยมันตายไปเถอะ เพราะมันเลวหมดอ่ะนะฮะ นี่คือพีไงฮะแล้วพระเจ้าทำไงกับพีอ่ะพระเจ้าเอาพีไปอยู่ในท้องปลา3 วันให้คิด ให้อยู่เงียบๆให้ฟังพระเจ้าก่อนนะครับแล้วก็ออกมาเนาะ พีเนี่ยเพราะฉะนั้นพีเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าเรียกให้เขาอธิษฐานเพราะว่าดีกว่าพูดไงนะครับเพราะฉะนั้นพีเนี่ยทำพันธกิจที่เกี่ยวกับการอธิษฐานทุกอย่างได้ดีนะครับงาน mission ถ้าจะเป็นนักเทศต้องเป็นนักเทศฟื้นฟูเท่านั้น พีอย่าเทศในบทตัวเอง ต้องออกไปเทศที่อื่น เทศในบทตัวเองส่วนใหญ่เขาจะหาว่าพีมันใช้ธรรมะด่าใครวะ นะครับเพราะฉะนั้นพีไปเทศที่อื่นดีกว่าเพราะส่วนใหญ่พูดเรื่องความผิดบาปสังเกตว่าเวลาพีจะพูด สอนเนี่ยจะพูดถึงการความรอดความบาปกับใจนะครับนี่คือสไตล์ของพีเขานะครับ งาน mission เนี่ยถามว่ามิชชันนารีที่ออกไป รู้ว่าขึ้นเกาะนี้ต้องโดนกินอย่างเงี้ยไม่ใช่พีก็ไม่ใช่ type อื่นละครับนะฮะมีพีเท่านั้นที่กล้าทำได้ขนาดนี้หรือกับซีเท่านั้นนะครับ อาชีพของพีส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการจับผิด นะครับ หรือจับถูกก็แล้วแต่นะครับ นะฮะตัดสินนะครับ ทำได้ดีมาก Proof Reader เนี่ย เห็นตัวผิดได้เร็วมากนะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ มาดูตัวต่อไปเลยนะครับ พีเห็นจุดแข็งตัวเองไหมครับอะไรเป็นจุดแข็งของตัวเองวันนี้ที่พระเจ้ากำลังบอกเราแล้วอะไรเป็นจุดที่เราต้องเติบโตนะฮะ มาดู S นะครับ